ไทยติดอันดับ ห้า ของโลกผู้ผลิตแร่หายากสำคัญ ประเทศเล็ก ทรัพยากรใหญ่ ไทยขึ้นแท่นผู้เล่นหลักด้าน rare earth จากดินธรรมดาสู่ขุมทองเทคโนโลยีระดับโลก แร่หายากพุ่ง ไทยกลายเป็นตัวแปรใหม่ในเกมทรัพยากรโลก สวัสดีครับผมลีออน ตอนนี้โลกทั้งใบกำลังจะเดินเข้าสู่เกมแร่หายากรอบใหม่ ถ้าใครบอกว่าไทยไม่มีบทบาทในเวทีโลก ลองคิดใหม่ครับ เพราะจากรายงานของกระทรวงมหาดไทยสหรัฐเอง ระบุชัดเลยว่าประเทศไทยติดอันดับ ห้า ของโลก ในฐานะผู้ผลิตแร่หายาก หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าภายใต้ดินที่เราเหยียบอยู่ทุกวัน มันมีทรัพยากรที่เป็นหัวใจของเทคโนโลยี ยุค เอ ไอ ชิป รถไฟฟ้า และแม้แต่ดาวเทียม แร่เล็กๆ ที่ชื่อว่า Rare Earth นี่แหละคือทองคำใหม่ของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และในขณะที่โลกกำลังแย่งกันขุด ไทยกลับอยู่ในจุดที่ไม่มีใครคาดคิด จากประเทศที่พึ่งพาการท่องเที่ยว กลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญของห่วงโซ่เทคโนโลยีโลกโดยไม่รู้ตัว วันนี้เราจะไปดูพร้อมกันว่าทำไมประเทศไทยถึงกลายเป็นตัวแปรสำคัญในเกมทรัพยากรโลก และสิ่งนี้จะเปลี่ยนภาพเศรษฐกิจไทยในอีก สิบ ปีข้างหน้า เราพูดถึงบทบาทของไทยในเวทีแร่หายากโลกไปเมื่อสักครู่ คราวนี้เราต้องย้อนกลับมาดูภาพใหญ่กว่านั้น เศรษฐกิจไทยในช่วงเปลี่ยนผ่าน ย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบ ตอนที่โควิดถล่มโลกทั้งใบ จี ดี พี ไทยติดลบ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ทั้งประเทศเหมือนกดปุ่มพักเกม เศรษฐกิจชะงักทุกภาคส่วน แต่สิ่งที่หลายคนไม่ค่อยรู้คือ ในเวลานั้นภาคเหมืองแร่และเหมืองหินยังยืนอยู่ได้ คิดเป็นราว สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ทั้งประเทศ มีคนทำงานกว่า เจ็ดหมื่นสี่พัน คน ในช่วงที่หลายอุตสาหกรรมล้มเป็นโดมิโน แล้วพอเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โลกเริ่มเปิด ไทยก็เริ่มฟื้น จี ดี พี กลับมาโตบวก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ภาคเหมืองขยับขึ้นเป็น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ถึงแม้การจ้างงานลดลงเหลือราว ห้าหมื่นสามพัน คน แต่มันสะท้อนว่าเทคโนโลยีเริ่มเข้ามาแทนแรงงาน และรูปแบบการทำเหมืองไทยกำลังเปลี่ยน จากขุดดิบขายดิบไปสู่การผลิตเชิงอุตสาหกรรม ที่พ่วงกับโลหะ เทคโนโลยีและพลังงาน การค้าโลกในปีนั้นก็กลับมาคึกคัก ไทยส่งออกโตบวก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นำเข้าโตบวก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์สินค้ากลุ่มพลังงาน ปิโตรเคมีและโลหะ เริ่มเป็นหัวใจของดุลการค้า แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้สัดส่วนของภาคเหมืองดูเล็ก แต่มันคือโครงสร้างล่างสุดที่ค้ำทั้งระบบเศรษฐกิจจริง ๆ และพอมาถึงปี สองพันยี่สิบห้า วันนี้ที่เรายืนอยู่ บางทีตัวเลขแค่ สองเปอร์เซ็นต์ในวันนั้น อาจกลายเป็นรากฐานใหม่ของประเทศไทย ในโลกที่กำลังขับเคลื่อนด้วยแร่ โลหะ และพลังงานสะอาด หลังจากที่เศรษฐกิจไทยเริ่มฟื้นตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด รัฐบาลก็รู้ทันทีครับว่า ถ้าอยากให้ประเทศเดินต่อในระยะยาว ต้องวางกติกาใหม่ให้ทันโลก ย้อนกลับไปนิด ปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบ หรือ สองพันสิบเจ็ด ไทยได้ออกกฎหมายแร่ฉบับใหม่ที่ชื่อว่า Minerals Act ซึ่งถือเป็นการรื้อระบบทั้งใบอนุญาต เหมือง และการกำกับดูแล จากเดิมที่รวมศูนย์อยู่ส่วนกลาง ก็เริ่มกระจายอำนาจลงสู่ท้องถิ่น ให้จังหวัดสามารถออกใบอนุญาตสำรวจพื้นฐานได้เอง ส่วนใบอนุญาตใหญ่ ๆ ระดับประเทศ ยังคงอยู่ในมือกรมอุตสาหกรรมพื้นฐาน และการเหมืองแร่หรือ ดี พี ไอ เอ็ม ขณะที่เรื่องปิโตรเลียมและก๊าซธรรมชาติ ก็อยู่ภายใต้กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ ดี เอ็ม เอฟ ของกระทรวงพลังงาน จุดเปลี่ยนจริง ๆ คือรัฐเริ่มมองเหมืองไม่ใช่แค่ที่ขุดแร่ แต่เป็นระบบเศรษฐกิจใหม่ที่ต้อง balance ระหว่างผลประโยชน์กับสิ่งแวดล้อม นั่นทำให้มาตรการใหม่ๆ เรื่องความปลอดภัย การควบคุมมลพิษ รวมถึงการทำ Environmental Impact Assessment หรือ อี ไอ เอ ถูกบังคับใช้เข้มข้นกว่าเดิมหลายเท่า รัฐยังเริ่มเปิดพื้นที่ให้เอกชนรายเล็ก และชุมชนท้องถิ่น เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการอนุมัติ เหมือนบอกว่า เกมนี้ไม่ใช่ของบริษัทใหญ่ แต่เป็นของคนในพื้นที่ เมื่อกติกาใหม่เริ่มลงตัว ไทยก็เดินหน้าเข้าสู่ยุคทองของการผลิตแร่อย่างเต็มตัวครับ ลองนึกภาพประเทศที่หลายคนมองว่าไม่มีทรัพยากรอะไรโดดเด่น แต่ในปี สองพันยี่สิบ ไทยกลับมีเหมืองใช้งานกว่า ห้าร้อยสิบ แห่งทั่วประเทศ ส่วนใหญ่คือเหมืองอุตสาหกรรม สี่ร้อยเก้าสิบแปด แห่ง เหมืองโลหะ สิบเอ็ด แห่ง และเหมืองถ่านหินหลักๆ เพียงแห่งเดียวที่แม่เมาะของ อี แกต แต่สิ่งที่พลิกเกมจริงๆ คือสถิติจากรายงานของสหรัฐที่ระบุว่าประเทศไทยติดอันดับ ห้า ของโลกในการผลิตแร่หายาก คิดเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของผลผลิตโลก ตามมาด้วยยิปซัมอันดับ หก และเฟลสปาอันดับ หก เช่นกัน ตัวเลขพวกนี้อาจดูเล็ก แต่สำหรับอุตสาหกรรมเทคโนโลยี มันคือทองคำสีเทาที่ทุกประเทศต้องการ พอเข้าช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด การผลิตเริ่มสวิงแรงตามภาวะโควิด หลายเหมืองต้องหยุดทั้งบาไรต์หินอ่อน แร่ตกแต่งต่างๆ แต่ในขณะเดียวกันแร่หายากกลับพุ่งอย่างบ้าคลั่ง ปี สองพันยี่สิบ เพิ่มขึ้นถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย ตัน และแค่ปีถัดมา สองพันยี่สิบเอ็ด พุ่งอีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์แต่กว่า แปดพันสองร้อย ตัน ส่วนเหล็กดิบเองก็โต ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์แต่ระดับ ห้าจุดสี่เจ็ด ล้านตัน เพราะเศรษฐกิจเริ่มฟื้นและภาคก่อสร้างกลับมาทำงาน จุดนี้เองครับที่ทำให้เห็นว่าไทยไม่ได้เป็นแค่ผู้ซื้อเทคโนโลยี แต่เป็นผู้ป้อนวัตถุดิบให้กับเทคโนโลยีระดับโลก ตั้งแต่แม่เหล็กถาวรในรถยนต์ไฟฟ้า ไปจนถึงเซมิคอนดักเตอร์ในชิป เอ ไอ ถ้าพูดถึงรากพลังงานของประเทศ ไม่มีชื่อไหนจะคุ้นหูคนไทยไปกว่าคำว่า แม่เมาะ เพราะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จนถึงวันนี้ เหมืองแม่เมาะของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือ อี แกต คือหัวใจที่ปั่นไฟให้คนไทยเกือบครึ่งประเทศ ปี สอง พันยี่สิบ เพียงปีเดียว ผลิตลิกไนต์ได้กว่า สิบสามจุดสาม ล้านตัน และตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ขุดรวมแล้วกว่า ห้าร้อยสิบเจ็ด ล้านตัน แต่ตัวเลขสำรองที่เหลืออยู่ ตอนนี้เหลือเพียงประมาณ สองร้อยสิบสาม ล้านตัน และในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า หน่วยผลิตบางส่วนจะถูกปลดระวาง เพราะทั้งเทคโนโลยีใหม่ และแรงกดดันด้านสิ่งแวดล้อม นี่คือจุดที่ไทยเริ่มเจอกับคำถามใหญ่ พลังงานของเราจะมาจากไหนต่อไป ในฝั่งของก๊าซธรรมชาติและน้ำมัน สถานการณ์ก็ไม่ต่างกันครับ ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด การผลิตลดลงต่อเนื่อง แหล่งหลักอย่างอิราวัน บองกฎ และ เจ ดี เอ เริ่มให้ผลผลิตน้อยลงเรื่อยๆ บางแหล่งอย่างอิราวันเคยให้ สิบสองพัน ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี แต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหลือแค่ เก้าพัน เท่านั้น ทำให้ไทยต้องหันไปพึ่งก๊าซนำเข้า ทั้งจากพม่า มาเลเซีย และล่าสุดคือ แอล เอ็น จี จากตะวันออกกลาง ปัจจุบันเรายังเป็นประเทศพึ่งพาพลังงานนำเข้าสุทธิ แค่น้ำมันดิบเรานำเข้ามากถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของการบริโภคในประเทศ และตัวเลขนี้ยังคงเพิ่มขึ้นทุกปี แต่ในอีกมุมหนึ่ง ประเทศไทยก็ไม่ได้ยอมแพ้ เพราะปี สองพันยี่สิบห้า นี้เราเริ่มเห็นสัญญาณของพลังงานเปลี่ยนผ่าน การกลับมาของเหมืองทองชาตรี การสำรวจลิเธียมและทังสเตนที่เริ่มขยับชัด รวมถึงแผนสร้างคลัสเตอร์พลังงานสะอาดในภาคใต้และอีสาน เพื่อเปลี่ยนจากประเทศผู้ขุดไปสู่ประเทศที่ใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน และนี่แหละครับ จุดตัดระหว่างอดีตกับอนาคตของพลังงานไทย จากยุคที่ถ่านหินกับก๊าซคือรากฐาน สู่ยุคใหม่ที่ลิเธียม แร่หายาก และพลังงานสะอาดกำลังจะกลายเป็นขุมพลังใหม่ของเศรษฐกิจไทยคำถามตอนนี้ไม่ใช่ว่าเรามีทรัพยากรเท่าไหร่ แต่คือเราจะจัดการทรัพยากรอย่างไร เพื่อให้พอใช้ พออยู่ และพอส่งต่อให้คนรุ่นต่อไป ทั้งหมดนี้ครับ คือภาพของประเทศไทยที่กำลังเปลี่ยนบทบาท จากประเทศที่หลายคนมองว่าเล็ก กลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญของห่วงโซ่เทคโนโลยีโลก เราไม่ได้มีแค่ชายหาดสวย อาหารอร่อย หรือการท่องเที่ยวที่แข็งแรงอีกต่อไป แต่ใต้ผืนดินของเรามีทองคำยุคใหม่ แร่หายากที่โลกต้องการมากที่สุดในศตวรรษนี้ จากอันดับ ห้า ของโลกในวันนี้ มันอาจกลายเป็นบันไดที่พาเศรษฐกิจไทย ก้าวข้ามยุคฟอสซิล เข้าสู่ยุคพลังงานสะอาด และเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างเป็นตัว แต่คำถามสุดท้ายก็คือ เราจะขุดเพื่อขาย หรือจะขุดเพื่อสร้างอนาคต เพราะถ้าเราเลือกถูก ไทยอาจไม่ได้แค่เป็นผู้เล่น แต่จะกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมของโลกยุคใหม่ครับ